มาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
จังหวัดกรุงเทพค่ะ
มาสัมภาษณ์สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจค่ะ
สาขา Cosmetic Science ค่ะ
ก็มีการหาข้อมูลมหาวิทยาลัยเพิ่มเติม แล้วก็เขียนสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
หนูเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์โดยหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
ก็อยากมาเรียนภาษาจีนค่ะ เพราะว่าการสอนภาษาจีนที่นี่มีชื่อเสียงค่ะ
ความรู้สึกก่อนสัมภาษณ์ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
น้องเขาอยากเรียนใกล้บ้านเขาไม่อยากไปที่ไกลๆค่ะ แล้วก็ มหาวิทยาลัยสวยด้วยค่ะ
แล้วก็ประทับใจว่าที่นี่ สามารถผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพให้กับ สังคมเราได้
นักศึกษาที่สนใจที่จะมาสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเตรียมตัวก็คือเรื่องของการเตรียมสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ เนื่องจากกรรมการเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเกือบ 100%ไอ้นี่สำคัญมาก ถ้าถามคำตอบคำเนี่ย จะกลายเป็นว่าการสัมภาษณ์นั้นเนี่ยจะทำให้น้องรู้สึก เครียดแล้วก็กดดันนะครับ
อีกคำถามที่อาจารย์มักจะถามก็คือทำไมเราถึงเลือกเรียนที่แม่ฟ้าหลวงนะคะแล้วก็ทำไมเราอยากเรียนสาขานี้ที่เราต้องการนะคะนอกจากนี้อาจารย์ก็จะดูทัศนคติของเรานะคะก็พยายามยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะซึ่ง ก็ไม่ต้องตื่นเต้นเนาะก็จะเป็นคำแนะนำนะคะสำหรับการมาสัมภาษณ์ที่นี่
สำหรับน้องๆที่จะมาเรียนที่นี่แล้วนะคะ พี่ก็อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนว่า ขอให้น้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะ แบบว่าในการเรียนมหาลัยมันอาจจะมีอุปสรรคมากมาย หรือว่าอาจจะเจอปัญหาอะไรบ้าง มันก็อาจจะเป็นแค่บททดสอบให้น้องก้าวต่อไปให้เป็นผู้ใหญ่ ในวันหน้าแล้วก็หวังว่าจะได้เจอน้องๆทุกคนในฐานะเป็นพี่บัณฑิตรุ่นพี่รุ่นน้องด้วยกันนะคะ
ผมได้รับทุนการศึกษาที่นี่ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท และที่สำคัญก็คือว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้ไม่ได้สอนให้ผมลืมสิ่งรากเหง้าหรือลืมในสิ่งที่เราเป็นมา ผมได้กลับมารับใช้มหาวิทยาลัยแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งในฐานะอาจารย์ประจำคติประจำใจของผมและอยากจะฝากถึงน้องๆก็คือว่า อาวุธ ของผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาก็คือความเพียร ความเพียรความพยายามเท่านั้นที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่เรา นี่คือสิ่งที่พี่อยากจะฝากกับน้องๆทุกคน
ทางมหาวิทยาลัยได้มอบทั้งวิชาการ และได้มอบทั้งการใช้ชีวิตในสังคม ในด้านวิชาการนอกเหนือจากความรู้ที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตแล้ว ทางมหาวิทยาลัยยังได้มอบภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นแต้มต่อที่สำคัญของเราในการประกอบอาชีพครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่งเราคงจะมีโอกาสได้เจอกันในแม่ฟ้าหลวงในนามของเลือดสีแดงทองครับ
ติดต่อสอบถามรายละเอียดการรับสมัครนักศึกษาได้ที่ ฝ่ายรับนักศึกษา ส่วนทะเบียนและประมวลผล มหาวิทยาลัย แม่ฟ้าหลวง